ร่วมสร้างสรรค์โดย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
iMobile
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
ซันนี่เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อืม
โรตีทอดร้อนๆไว้ทานกับแกงเขียวหวานของซันนี่ค่ะ
ไม่น่าล่ะถึงยกขนมจีนทั้งหมดให้พี่เซ หนุ่มแอบมีโรตีนี่เอง เรามาเริ่มตกแต่งกันเลยดีไหมคะ
เอ๊ะแต่มันยังขาดขาดอะไรอยู่นะคะ
ซันนี่หมายถึงผักตกแต่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่ไงคะโหระพา นอกจากจะตกแต่งให้สวยงามแล้วนะคะ แต่ยังมีคุณค่ามากกว่าความอร่อย
มากกว่าความอร่อยยังไงคะ
เดี๋ยวพี่เซขอตัวช่วยแป๊บหนึ่งนะคะ Voice Sweet Basil นี่มาแล้วค่ะ กดเลย อันบน นี่ไงคะซันนี่ โหระพา ชื่อภาษาอังกฤษคือ Sweet Basil และมาจากภาษากรีกคำว่า Basilius ที่แปลว่าพระราชา ซึ่งมีที่มาจากกลิ่นดุจเครื่องหอมในราชสำนักค่ะ
แต่พี่เชคะ ถ้าใส่หัวละพาอย่างเดียว มันจะเขียวไปหมดเลยไหมคะ
อืม ก็จริงนะคะ งั้นเรามาเพิ่มสีด้วยพริกชี้ฟ้าแดงดีไหมคะ
ดีค่ะ
งั้นเรามาลงมือจัดจานกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ
แล้วซันนี่คิดไว้หรือยังคะว่าจะจัดจานแบบไหน
คิดแล้วค่ะซันนี่จะเอาแกงเขียวหวานใส่หม้อดินเล็กๆค่ะ เสิร์ฟกับโรตีที่ตัดเป็นสามเหลี่ยมเหมือนพิซซ่าค่ะ
ไม่น่าล่ะ พี่เซถึงเห็นหม้อดินมาวางไว้อยู่ข้างหลังตรงนี้ ใช่ไหม
จ้า
ของหนูนี่เองและเดี๋ยวเราจะตบด้วยหัวกะทินิดหน่อยนะคะ ให้มีความเข้มข้นมากขึ้น
เสร็จแล้วค่ะ โรตีแกงเขียวหวานของซันนี่ อร่อยแน่นอนค่ะ
โอ้ยซันนี่พูดซะจนพี่เจอยากกินแล้วล่ะค่ะ แต่เรายังทานตอนนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังเหลือขนมจีนของพี่เซอยู่
แล้วพี่เซจะจัดยังไงหรอคะ
ก็พี่เซเห็นว่าซันนี่ก็จัดในหม้อดินแล้ว แล้วก็ยังมีหม้อดินอีกใบหนึ่งเหลืออยู่ พี่เซก็เลยคิดว่าจะจัดหม้อดินเหมือนกันค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้
พอได้แกงเขียวหวานแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาจัดขนมจีนให้พอดีคำเลยนะคะ
ไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิดลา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  อยากให้คุณลอง
และก็เพิ่มสีสันของแกงเขียวหวานด้วยพริกชี้ฟ้าแดง
แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ว่าโอ้โอ้
ว้าวสวยงามน่าทาน
เพราะเราเป็นเชฟน้อยช่างคิดเรื่องสร้างสรรค์แบบนี้สบายมากค่ะ
ว้า ว่าแต่พี่เซคะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านแล้วไม่มีโรตีกับขนมจีน เราจะทานแกงเขียวหวานกับอะไรดีคะ
เราก็สามารถทานแกงเขียวหวานกับข้าวสวยร้อนๆได้เหมือนกันค่ะแต่ถ้าวันไหนเรารู้สึกเบื่อนะคะนี่เลยค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะเราสามารถใช้แทนเส้นขนมจีนได้นะคะ
ว้าวน่าอร่อยจังค่ะ พี่เซทำให้จานี่ชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มลงไปในน้ำร้อนนะคะ
อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิม
พอสุกนะคะเราก็เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ
อะไรที่ไม่คาดเดา
เสร็จแล้วก็เทลงไปในหม้อดินเลยค่ะ
ลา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 
ราดน้ำแกงเขียวหวานลงไปค่ะ
เชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้
เพียงแค่นี้เราก็เพิ่มความเก๋และอร่อยไม่แพ้ใครแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหทำง่ายจังเลยค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่
เอาละค่ะซันนี่จะชิมแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาลาคุณผู้ชมกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ชิมแล้ว
ว้าย ชิมไปไหนก่อน
ช่วงเชฟนายแคนดูวันนี้ซันนี่จะชวนเพื่อนๆมาทำหวานเย็นจากน้ำผลไม้กันค่ะ อุปกรณ์นะคะ มีนี่ที่ตำไอติมค่ะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ เพื่อนๆชอบทำน้ำหวาน ก็ใช้แทนได้นะคะ เดี๋ยวเราลงมือกันเลย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
ค่อยๆตักนะคะจะได้ไม่หก
ลองทำไปชิมไปสักที
สีต่อไปคือสีชมพูทำจากน้ำสตรอเบอรี่ ที่หนูชอบมากๆ
ลาลาลา อยากให้คุณลองดูเชฟ
ของคุณแม่เป็นน้ำลิ้นจี่ค่ะ พอใส่น้ำผลไม้ลงไปเสร็จแล้วเราก็เอาก้างของมันใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มาแล้วค่ะหวานเย็น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราเอามาปากใส่ถังน้ำแข็งค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
ตอนหน้าพี่เซและน้องพิตต้าจะชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้ฮาโลวีนกันค่ะ ฮาโลวีนแบบฉบับ Kids Chef จะหวานมันและอร่อยขนาดไหน ห้ามพลาดนะคะ
ฉันคิดลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้